อีกหนึ่งคำถามที่สะท้อนมาจากนักเรียนก็คือยังจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องมาควบคุมเรื่องของทรงผม และให้นักเรียนใส่เครื่องแบบนักเรียนในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคำถามใหญ่จากการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนที่ใช้ชื่อว่านักเรียนเลวนะคะอาจารย์เรื่องของเครื่องแบบนักเรียนนะคะ
ใช่เลยครับเรื่องนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญนะครับเรื่องทรงผมและเครื่องแบบนะครับเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับนักเรียนกลุ่มต่างๆว่าทำไมยังต้องมีอยู่ครับ
คือนักเรียนเนี่ยมองว่าเป็นการเข้าไปควบคุมเนื้อตัวร่างกายที่ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ
ครับและนักเรียนส่วนหนึ่งนะครับก็ดำเนินการประท้วงนะครับเช่นไปตัดผมตัวเองนะครับแล้วก็ปิดปากมัดตัวเองอยู่ที่หน้าสยามสแควร์ครับจนเป็นข่าวโด่งดังกันนะครับแล้วกลุ่มนักเรียนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มองค์กรนักเรียนเลวนะครับก็ไปร้องเรียนกับกระทรวงศึกษานะครับขอความชัดเจนในการบังคับใช้กฎต่างๆโดยเฉพาะกฎเรื่องทรงผมครับเรื่องนี้จึงเป็นประเด็นให้เราหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
แล้วข้อเสนอจากนักเรียนเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
ครับบรรดากลุ่มนักเรียนที่เรียกว่านักเรียนเลวนะครับก็มีข้อเรียกร้องส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจครับข้อเรียกร้องก็มีทั้งอยากให้ครูอยากให้โรงเรียนทำอย่างโน้นอย่างนี้นะครับเช่นให้มีเสรีภาพในการไว้ผมนะครับให้ครูฟังเสียงนักเรียนให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นได้เสรีครับและในเวลาเดียวกันครับไม่อยากเห็นกฎระเบียบของโรงเรียนที่ละเมิดสิทธิตัวเองไม่อยากให้แบบเรียนเหยียดเพศและให้ครูหยุดคุกคามนักเรียนเช่นการเฆี่ยนตีต่างๆเหล่านี้ก็เป็นข้อเรียกร้องของนักเรียนที่เกิดขึ้นมาครับ
จริงๆก็น่ารับฟังนะคะเพราะว่าคงสะท้อนความรู้สึกอึดอัดของนักเรียนแต่เรื่องเครื่องแบบเนี่ยควรจะต้องยกเลิกไปเลยไหมคะหรือว่าควรจะต้องพิจารณาอย่างไรคะอาจารย์
ครับจริงๆนะครับถ้าเกิดไปดูในประเทศต่างๆในโลกนะครับก็จะพบว่าหลายประเทศนะครับก็ยังให้นักเรียนใส่เครื่องแบบอยู่นะครับมีประเทศส่วนหนึ่งแน่นอนครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาแคนาดาบอกว่านักเรียนไม่ต้องใส่เครื่องแบบแล้วแต่ประเทศในยุโรปรวมทั้งอังกฤษนะครับที่เรารู้จักกันดีเราดูภาพยนตร์อังกฤษอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับก็ยังเห็นว่านักเรียนมัธยมปลายก็ยังใส่เครื่องแบบแล้วถือว่าเท่ถือว่าดีกันด้วยแม้ตอนหลังจะเริ่มมีเสียงบ่นว่าเครื่องแบบนักเรียนอังกฤษราคาแพงเกินไปเดือดร้อนพ่อแม่ครับแต่โดยรวมๆแล้วประเทศส่วนใหญ่ในโลกก็ยังให้นักเรียนใส่เครื่องแบบครับรวมทั้งในเอเชียอย่างญี่ปุ่นอย่างในจีนด้วยแต่ดูเหมือนประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวมั้งครับเท่าที่ผมพบว่ายังให้นักเรียนที่กลายเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วยังต้องใส่เครื่องแบบอยู่ประเทศอื่นๆจะบังคับเฉพาะในระดับมัธยมปลายสูงสุดแค่นั้นครับ
แล้วการใส่เครื่องแบบกำลังสะท้อนแต่ละวิชาชีพอย่างไรคะอาจารย์
ครับจริงๆนะครับว่านักเรียนต้องใส่เครื่องแบบหรือไม่คงจะคิดในกรอบได้ว่าแล้วอาชีพอื่นๆหรืองานอื่นๆที่ใส่เครื่องแบบนั้นมีเหตุผลอะไรเราจะเห็นตำรวจเห็นแพทย์เห็นพระหรือแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างใช่ไหมครับที่ใส่เครื่องแบบของเขานะครับเครื่องแบบนั้นจริงๆมันมีประโยชน์มันมีหน้าที่ทางสังคมอยู่เช่นช่วยจัดความสัมพันธ์ทางสังคมนะครับรู้ว่าใครเป็นใคร เช่นเราเจอพระนะครับเราก็จะรู้ว่าพระต้องโกนศีรษะต้องห่มจีวรเราก็รู้ว่านี่คือคนที่กำลังถือศีลอยู่สมควรเคารพนับถือกราบไหว้นะครับหรือตำรวจนะครับเป็นคนบังคับใช้กฎหมายเราก็จะได้รู้ว่าคนอื่นนะครับที่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบแบบนี้มาแอบอ้างไม่ได้ครับหรือกรณีนักเรียนก็ตามนะครับถ้าเกิดนักเรียนในเวลาเรียนไปทำกิจกรรมบางอย่างซึ่งไม่เหมาะสมเช่นแอบไปเล่นเตะเตร่ไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ถ้าแต่งเครื่องแบบนักเรียนอยู่ก็จะช่วยติดตามได้ง่ายว่ายังเป็นนักเรียนอยู่ก็จะได้ตามมาได้ครับเพราะฉะนั้นการแต่งเครื่องแบบโดยตัวมันเองไม่ใช่เรื่องเสียหายโดยตัวมันซะทีเดียวครับพอมีประโยชน์อยู่ครับ
ในช่วงเวลานี้ที่นักเรียนออกมาเรียกร้องกันเยอะๆควรจะปรับเปลี่ยนอย่างไรคะอาจารย์
ครับดูไปแล้วนะครับเรื่องที่นักเรียนเรียกร้องมากๆนะครับดูเหมือนจะเป็นเรื่องทรงผมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับในปีนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมก่อนที่นักเรียนจะมาประท้วงกันด้วยซ้ำนะครับได้มีระเบียบทรงผมออกมานะครับโดยบอกไว้ว่าไว้ผมสั้นก็ได้ไว้ผมยาวก็ได้ขอให้เรียบร้อยครับ สิ่งที่ไม่เรียบร้อยคืออะไรเช่นไปดัดผมไปย้อมสีหรือไปไว้หนวดเคราแต่ทั้งนี้นะครับก็ยังอนุญาตว่าถ้าเป็นหลักศาสนานะครับบางศาสนาให้ไว้หนวดเคราได้ก็ถือว่ากฎของโรงเรียนนั้นอนุโลมให้ได้ครับเพราะฉะนั้นดูรวมๆแล้วนะครับระเบียบที่ออกมาเรื่องทรงผมน่าจะยอมรับกันได้นะครับแต่ประเด็นปัญหาของระเบียบที่ออกมามีข้อหนึ่งครับจริงๆก็เขียนไว้ชัดเจนว่า โรงเรียนต่างๆต้องทำตามกฎนี้แต่ถ้าโรงเรียนอยากออกระเบียบเฉพาะขึ้นมาเสริมนะครับก็สามารถทำได้แต่ต้องออกตามกรอบนี้ครับประเด็นตัวนี้เองอาจจะทำให้ผู้บริหารโรงเรียนหรือว่าคุณครูนะครับจำนวนหนึ่งไม่เข้าใจแล้วคิดว่าต่อให้มีกฎนี้โรงเรียนจะออกกฎยังไงก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดแล้วทำให้เกิดปัญหาครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วระเบียบทรงผมพอไปได้ครับไอ้ส่วนบังคับใช้นั่นเองครับที่เป็นปัญหาครับ
ในภาพรวมค่ะทางกระทรวงศึกษาธิการหรือว่า ในวงการต่างๆเนี่ยควรจะปรับเรื่องนี้อย่างไรคะ
ครับจริงๆแล้วนะครับการมีเครื่องแบบนะครับก็ชี้แจงกับกลุ่มนักเรียนด้วยยังพอมีประโยชน์อยู่นะครับถ้าไม่บังคับกันเข้มงวดเกินไปโดยเฉพาะเรื่องของทรงผมนะครับทรงผมนั้นระเบียบพอไปได้แต่แปลว่าอยากให้คุณครูอยากให้โรงเรียนต่างๆนะครับเข้าใจกฎที่กระทรวงศึกษาธิการออกมาแล้วผมคิดว่าดีพอใช้แล้วนะครับให้เอาไปปฏิบัติอย่างแท้จริงด้วยอย่าไปเข้มงวดอย่าไปตึงเกินไปนะครับจนมีปัญหากับนักเรียนเพราะเด็กเดี๋ยวนี้นะครับคงมีค่านิยมคงมีวิธีคิดไม่เหมือนกับรุ่นครูรุ่นอาจารย์ครับหน้าที่ของโรงเรียนก็คือต้องพยายามเข้าใจความต้องการของเด็กที่ไม่ได้เกินเลยไปด้วยนะครับถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับเด็กอยากได้เสรีภาพโรงเรียนและครูให้เสรีภาพในระดับหนึ่งเด็กก็จะมาเรียนหนังสืออย่างมีความสุขอย่างมีความภูมิใจได้ครับ
คือถ้ามีกฎแล้วอธิบายได้ว่าออกกฎไปเพื่ออะไรนักเรียนก็น่าจะต้องรับฟังเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคิดว่าเด็กเดี๋ยวนี้เป็นเด็กที่มีเหตุผลนะครับต้องการคำอธิบายต้องการคำตอบครับเพราะฉะนั้นถ้ามีคำตอบคำอธิบายดีๆเชื่อว่าเด็กจะยอมรับกันได้ครับ
ค่ะเพราะด้านหนึ่งเสรีภาพก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
เอาละค่ะทั้งหมดก็คือคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องของการออกกฎระเบียบเกี่ยวกับทรงผมและเครื่องแบบนักเรียนค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ